สวัสดีครับผมน้องคอปเตอร์ตอนนี้เราอยู่แหลมแม่พิมพ์นะครับ
จังหวัด
เอ่อ
ระยอง
ระยองครับ
ไปไปเดินหาดกัน
จุจูจู
ไปเร็ว
โอ้แป๊บนึงนะ โอ้
เอารองเท้าถอดไว้ข้างบนนี้ก็ได้ครับลูก
อืม
ไม่ให้เล่นน้ำนะเราเล่นน้ำเยอะแล้ว
ขอเล่นอีกแป๊บนึง
ลงได้เหรอลงไม่ได้ ลงจากลงนู้นเตอร์
เอ๊ะเอ๊ะซีโเฮเอ๊ซีโเฮ
ฝนเพิ่งตกนะฝนเพิ่งหยุดก็มีตกพรำๆอยู่บ้างครับ
ซา ซา
นะ ทะเลระยองประมาณนี้ โอ้ตก ข้า เตอร์ไม่เอาเปียกแล้วลูกไม่น้ำมา เขาจับปลาแล้ว เขาก็จะเดินเล่นน้ำแล้ว เราไม่เอาเปียกนะครับ เราเล่นน้ำมาครับชุดว่ายน้ำสองไม่เอาชุดว่ายน้ำสองชุดเปียกแล้วครับ อ่าชุดว่ายน้ำมาสองชุดเปียกแล้วครับ นะ หาอะไร วางไม้ตรงนั้นแล้ว ผมหน่อย ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนชุดแล้วนะคำว่าบอกไม่ให้ลงไม่มีอยู่จริงนะครับ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยไม่มีคำว่าลงไม่ลงของน้องคอปเตอร์ครับชุดว่ายน้ำสามชุดใช้มันทุกชุดเลยครับ แต่ไปย่าบนอีกครึ่งวันนะครับ ตอนแรกก็คุยง่ายว่าไม่ลงนะครับตอนนี้ก็คงต้องลงจริงๆแล้วแหละ นะ นะ นี่คือบอกว่าไม่ให้ลงนะครับ ไม่ให้ลงน้ำนะครับนี่ไม่ให้ลงน้ำนะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะไม่ให้ลงน้ำนะครับ นี่คือไม่ให้ลงน้ำนะครับ คุณพ่อไม่ให้ลงน้ำ ป๊าป๊าไม่ให้ลงน้ำเหรอเตอร์ นะไม่ให้ลงนะครับ ชุดว่ายน้ำสามชุดใช้มันทุกชุดเลยครับ นะ พร้อมจะยิ่งกว่าพร้อม ปึ๊บ ฮะ ลืมตาได้ได้ไหมลืมได้นะมันไม่เค็ม ไม่เค็มเท่าหาดเมื่อเช้าหรอกเมื่อเช้าหาดเมื่อเช้าเค็มกว่า ชิมดูดิ อันนี้เค็มน้อยมันมีเค็มน้อยกับเค็มมาก เค็มน้อย ได้ น้ำใสอยู่ ใสว่าตรงนั้นนะ นะ กางเกงจะเปียกก็เพราะคลื่นเนี่ยแหละครับ ครับ เริ่มแล้วครับมาละ มาละอย่าไปไกลนะปลาชาร์จไม่ทัน ปลาวิ่งชาร์จไม่ทันนะอย่าไกลมาก ปลาไม่ได้เปลี่ยนชุด มาแล้วเรียบร้อยแล้วไปแล้ว ระวังน้ำวนนะลูก เออทะเลระยองมีน้ำวนนะลูกเดี๋ยวป้าชาร์จไม่ทันนะ นะครับจะไปไกลนะป้าไม่ได้เปลี่ยนชุดนะ ต้องหลาไม่ทันนะ เหนื่อยก็ทัน ไม่ใคร เออบอกครับวันนี้เราอยู่แหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองครับก็บรรยากาศดีมากนะ ผมพยายามถ่ายให้ไม่ได้มุมกว้างมากนะ นะ เพื่อให้พี่ๆทุกคนเห็นบรรยากาศ ก็ชิลๆนะ สบายๆวันนี้ พาลูกเที่ยวนะครับทำคลิปฝากช่องไว้ด้วยช่อง บอสคอปเตอร์พาเที่ยวนะครับ บอสคอปเตอร์นะครับ นะทะเลระยองจะแรงอย่างนี้แหละ ว่า น้ำจะแรงช่วงเย็นนะ แต่แหลมแม่พิมพ์เป็นอีกแหลมหนึ่งที่เล่นได้นะครับ ช่วงบ่ายๆน้ำจะลงไปกว่านี้แล้วมันก็จะเฟี้ยวอยู่ นะครับ นะแต่ผมว่าเปิดผ่านโทรศัพท์ดูนะ นี่ว่ากล้องจะตามได้เท่าไหร่ นะครับ โอเค เด็กๆทำอะไรกันเลยเด็กๆทำอะไรกันครับ ขุดหลุม ใส่น้ำเหรอ ก็มีคนไปตักน้ำด้วย
เราเองมาอยู่ด้วยกันนะ ได้แล้วได้แล้ว เหมือนเราเป็นชาว มามาดูดิ
มันคืออะไรลูก ปู ปูเหรอ
ใช่ น้องขอดูหน่อย
ปูอะไรเขาเรียกว่าปูอะไร มันยังไม่ตายนี่หว่า
ใช่ปูจริงยังไม่ตาย
เออสู้ด้วย ปูจริง
มาเลย
ปูม้าปะ
ไม่รู้อะแน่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 
เออเดี๋ยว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  มันก็ยังไม่ตาย
ต้องใช้เวลากี่นาทีไหม หกชั่วโมง ไม่ยัง
อ๋อจะขุดบ่อไว้เลี้ยงปูเหรอ
ไอ้ตัวนี้ทำไมมันแกล้งตายเหรอไอ้ตัวนี้แกล้งตาย
อ๋อหงายท้องแล้ว ไปเอาไปเอามาจากไหนกันเนี่ยปู
เอออันนี้ตัว หาสิจ๊ะ น้องหาน้องไม่เจอหาครับ เฮ้ยเห็นน้ำก่อน
<laughs>